ผิวหน้าแห้งไหมขาดน้ำไหมนะคะวัดผิวหน้าว่าขาดน้ำขาดการบำรุงหรือไม่เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะทำทรีทเมนต์บำรุงผิวนี่เห็นไหมคะสีแดงเถือกเลยผิวแห้งขาดการบำรุงผิวแห้งขาดการบำรุงนะคะอันนี้คือแบบอ่อนโยนมากจริงๆแล้วก็ไม่มีความแพ้นะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลยนะคะน้ำนมสูตรอ่อนโยนนะคะน้ำนมสูตรอ่อนโยนเลยนะคะน้ำนมสูตรอ่อนโยนนะคะน้ำนมไหนอะน้ำนมไหนเนี่ยค่ะทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดต้นนะไม่แพ้แน่นอนนะคะผิวบอบบางแพ้ง่ายทำได้ผิวบอบบางแพ้ง่ายทำได้นะคะ
ดูหนึ่งคนอ่ะ
เชิญจ้ะ เชิญค่ะใครบ้างก็เข้ามาช่วยหน่อยนะคะใครบ้างก็เข้ามาช่วยด้วยนะคะอันนี้ cleansing นะคะผลักเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกด้วยเครื่องไอออนนะคะสครับชั้นหนังกำพร้าชั้นที่ตายให้หลุดออกนะคะ เอาอยู่นิ่งๆนะคะอยู่นิ่งๆนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะทำให้ผิวแข็งแรงนะจ๊ะ เย็นมากเลยใช่ไหมคะทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ เนี่ยจะทำให้ผิวแข็งแรง เห็นไหมคะผิวบอบบางแพ้ง่ายไม่ต้องกลัวนะคะนี่ผิวเด็กยังทำได้เลยนะคะ จุกๆไปเลยค่ะวิตามินจุกๆไปเลยจ้า เพลงที่มันไม่ ค่ะวิตามินนะคะผิวบอบบางแพ้ง่ายทำได้ขนาดเด็ก9 ขวบก็ยังทำได้ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอาการแพ้เลยนะคะตัวนี้เป็น green tea ค่ะทำให้ผิวแข็งแรงนะคะแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเกิดริ้วรอยนะคะเพราะฉะนั้นควรจะทำกันทุกคนเลยค่ะวิตามินเข้าสู่ผิวผิวก็จะสว่างกระจ่างใส ผิวก็จะสว่างกระจ่างใส ถ้าผิวเป็นคือ มาเพิ่มโปรตีนวิตามินสาหร่ายทะเลน้ำ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดใจให้หน่อยนะคะบอกชื่อเล่นเดี๋ยวเราจับ gift voucher นะคะอันนี้จะเป็นมาสาหร่ายบำรุงเพิ่มโปรตีนคอลลาเจนเข้มข้นนะคะผิวเด็กผิวบอบบางทำได้นะคะขอไม้พายหน่อยค่ะผิวเด็กผิวบอบบางทำได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแพ้กลัวเสี่ยงเลยเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวนี้ก็ยังทำได้นะคะก็ยังทำได้ผิวแข็งแรงทุกคนนะคะพอผิวเราแข็งแรงเราก็จะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำยากขึ้นนะคะ เราก็จะมาร์คทิ้งไว้นะคะเราจะมาร์คทิ้งไว้ให้ก่อนเลย
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวสิคะ เดี๋ยวจะนวดหน้าให้เอา ผิวบอบบางก็สามารถทำได้ทำให้ผิวแข็งแรงได้นะคะพอผิวเราแข็งแรงเราจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ พ่นสเปรย์น้ำแร่นะคะหลับตาหน่อยค่ะ หลับตาหน่อยนะคะ หลับตาหรือยังเอ่ยหลับตานะคะ เดี๋ยววันนี้ทำความสวยและทำความสะอาดอุปกรณ์ให้ดูหลังจากนี้นะคะเราก็ ลงครีมกันแดดครีมกันแดดของพี่ฟิโอนะคะเด็กใช้ได้ต้องใช้นะคะต้องใช้ทุกคนทุกคนต้องใช้เนาะ ป้องกันการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดอารมณ์ เห็นไหมคะผิวชุ่มชื่นขึ้นมา 51% เลยค่ะ 51% เลยผิวบอบบางแพ้ง่ายไม่ต้องกลัวนะคะ สามารถทำได้ทุกคนเข้ามาทำแล้วหน้าใสชุ่มชื่นหน้าสว่างกระจ่างใสชุ่มชื่นแน่นอนเลยจ้าวัดผลได้จ้า มาสวัสดีนะ เออ หน้านุ่มขึ้นนะคะอย่าใกล้เกินถอยมาหน่อย